สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผล ออกนะครับลาวพัฒนาวันที่เจ็ดเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ แนวทางนะครับก็เหมือนเดิมเนาะนะครับเป็นการคิดการคำนวณนะครับ ใครที่นำก็เอใครที่นำแนวทางไปใช้นะครับก็ย่อมมีความเสี่ยงนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็มาดูผลออกนะครับผลออก วันที่เจ็ด ออกห้าสองแปดหนึ่งห้าเก้านะครับห้าสองแปดหนึ่งห้าเก้านะครับ เลขล่างนะครับ ที่เล่นกันที่ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงนะครับน่าก็จะเป็นหลัก แสนกับหลักหมื่นนะครับ ออกห้าสอง ส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับก็คือแปดเจ็ด ขอขออภัยครับแปดหนึ่งนะครับแปดหนึ่ง ส่วนบนนะครับออกหนึ่งห้าเก้า สองตัวก็คือห้าเก้านะครับ ก็มาดูแนวทางที่ผมลงให้นะครับ แนวทางที่ผมลงให้ก็ถือว่าแนวทางวันนี้ ก็มีเลขเก้ามีเลขเก้าตัวเดียว ในชุดวิน นะครับก็ถือว่าแนวทางหลุดนะมันไม่ได้หลุดนะครับที่เล่นกันทั่วไปกับบนนะครับหลุด ส่วนถ้าว่าใครเอาไปเล่นแถวริมฝั่งโขงนะครับเรียกว่า ฝั่งลาวนะครับถ้ามีวิ่งมีลูดกันก็น่าจะได้นะครับเลขสอง นะครับเข้าตำแหน่งเดียว นะครับก็คือตำแหน่งเลขสอง ผมก็บอกแล้วมันระวังเลขแปดนะครับแปดมันออกย้อนหลังหรือเปล่าเนาะมันก็มาเนาะแต่ว่ามันไม่เข้าแปดสอง แต่แต่ว่าผมจับตัวนี้เจ็ดกับหนึ่งเนี่ย เป็นแค่ตัวกันนะครับเป็นแค่ตัวกันผมก็กันแค่เลข งวดที่แล้วอย่างงวดนี้นะครับท่านสังเกตดูดีนะเลขสองนะครับที่ผมเน้นให้ไม่มานะครับ แต่แนวทางที่ผมจะลงให้นะครับ ติดเลขสองนะครับ มันจะออกตัวเดิมหรือเปล่านะครับสองแปด ก็มาตามกันต่อเนาะนะครับสำหรับแนวทางในวันที่ วันที่เก้านะครับ วันที่เก้าเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลาวพัฒนา กับส่วนท่านที่ถามนะครับตามแนวทางรัฐบาลไทยรัฐบาลไทยผมลงแนวทางให้ไปแล้วนะครับสำหรับเป็น เป็นช็อตนะครับวิดีโอสั้นนะครับ ก็ลงไปให้แล้วก็รอผม <coughs> เดี๋ยวผมสรุปให้ก่อนวันออกหนึ่งวันนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย ก็มาเข้าลาวพัฒนากันนะครับวันนี้ ครับผมก็พูดข้างต้นคลิปไปแล้วนะครับว่าแนวทางนะครับเป็นการคิดการคำนวณเนาะการวิเคราะห์ ไม่มีใครทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ครับเรามาดูลาวพัฒนานะครับชุดวินวันนี้ผมให้ที่ เจ็ดแปดสี่สองหก เจ็ดแปด สี่ สองหก นะครับส่วนเลขเด่น ได้เลขแปดกับเลขเจ็ด ก็เจาะให้ เจาะให้สี่ชุดเลยนะครับสี่ชุด ผมเน้นในที่เลขแปดนะครับจับที่แปดสี่ แปดเก้า แปดสอง แล้วก็เจ็ดสี่ กับสี่ชุด ส่วนสามตัวนะครับผมจับให้ที่ สี่แปดสอง หกแปดสอง ก็จับให้แค่สองชุดนะครับ ตัวที่ผมเน้นในก็มีแปดสองเนาะ แปดสอง ส่วนชุดรองผมติดชุดนี้ไว้นะครับเจ็ดสี่ ครับก็มีแค่นี้เนาะนะครับแนวทางลาวพัฒนาก็หลุดมาสองวันติดแล้วนะครับสองวันติดแล้วเนาะนะครับผมก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับ เลขเด่นหลุดนะครับ ครับก็มาทวนกันอีกรอบนะครับวันที่เก้าเดือนสี่นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแนวทางลาวพัฒนานะครับชุดวิน เจ็ดแปดสี่สองหกนะครับเจ็ดแปดสี่สองหก ส่วนเลขเด่นนะครับให้ที่แปดกับเจ็ดนะครับเน้นที่เลขแปด เจาะสี่ชุดนะครับแปดสี่ แปดเก้าแล้วก็แปดสอง ครับส่วนเลขเจ็ดผมจับให้ชุดหนึ่งก็คือเจ็ดสี่ สามตัวก็สี่แปดสองแล้วก็หกแปดสอง นะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่เก้า เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ